ให้พี่น้องได้ดูนะครับ นี่คือลูกบอลที่เด็กๆเขาเล่นกันอยู่นะครับ ในดอย ของเล่นมีแค่นี้ครับ เพราะว่าข้างในไม่มีคลื่นนะครับ หาโทรศัพท์คลื่นก็ไม่มีนะครับ มันก็มีแค่นี้แหละครับ ของเล่นเขานะครับ แล้วก็ลูกบอลก็เก่าๆแล้วพี่ เห็นไหม วันนี้นะครับ เราเอาลูกบอลลูกใหม่มาให้เขานะครับ ทั้งลูกบอลทั้งลูกวอลเลย์บอล แล้วก็อุปกรณ์การกีฬาอีกบางส่วน ผมขอฝากคลิปนี้นะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ ขนมในดอยอร่อยเสมอ นี่แหละครับ ขนมในดอยอร่อยเสมอนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนเวียงผาพัฒนาชัยปราการ และขนมเหล่านี้นะครับ คือเงินของพวกเรานะครับ FC ของพวกผมที่ต่างช่วยออมตังค์ซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกฟุตบอลพี่อำนาจนะครับ เราได้นมมาด้วย ขนมที่อยู่ในดอยอร่อยที่สุดครับ นี่คือบรรยากาศ นี่อร่อยเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องผม ทุกๆท่านที่ช่วยกันออมตังค์นะครับ ซื้อขนมให้กับน้องๆ และนี่นะครับคือความชื่นใจของเรา นี่คือบรรยากาศนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านมีความหมาย ทุกๆครั้งที่ผมทำการประกาศออกไปว่า เราจะทำกิจกรรมเงินของท่าน จะเป็นขนมแบบนี้แหละครับ กดติดตามไว้นะครับ กดติดตามผมต้อมกระชายดำ TKD นะครับ เราจะเดินทางเข้าไปช่วยน้องๆนะครับ ตามกำลังของพวกเรา นี่คือบรรยากาศนะครับ ซึ่งนะครับ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ครับ รับชมดูสีหน้านะครับ น้องๆเด็กๆนะครับ ในดอยโรงเรียนเวียงผาพัฒนาครับ ที่เขาเหล่านี้นะ มาอยู่ต้อนรับรอเรา พร้อมกับคณะอาจารย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเอาขนมนะครับลูก เดี๋ยวขนมมาครับ วันนี้ลุงนะครับได้ขนมเยอะแยะมากมายนะครับ จากเงินของ FC ของพวกเราที่ออมตังกันมานะครับ ซื้อขนมโอ้โหได้เป็นกองเลยนะครับเนาะ โรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนอยู่ทั้งหมด 70 นอกอาจารย์เนาะ 70 กว่า 69 คน ครับผม เลขกำลังงามเลย ตามอาจารย์ต้นมาตั้งแต่โรงเรียนดอยสามหมื่นละนะครับเนาะ เราไปทำคลิปดอยสามหมื่นมารอบแรกนะครับ แล้วก็ทำภารกิจเสร็จไปแล้วนะครับ รอบนี้ทำบุญกันต่อนะครับเนาะ โรงเรียนเวียงผาพัฒนา สวัสดีครับ สำหรับ FC ของผมนะครับ TKD Enduro Thailand นะครับ แล้วก็พี่น้องนะครับที่โอนเงินมาสมทบทุนมาจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับ ทีมงานทุกท่าน ดอนชัย เอนดูโร เหมืองผานะครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ ที่ผมกล่าวนะครับ ไม่หมดนะครับ วันนี้นะครับกิจกรรมของเรานะครับ เราหาขนม เข้าข้างในลูก ตอนนี้นะครับ เราหาขนมได้แล้ว ลูกบอลได้แล้วนะครับ ลูกฟุตบอลพี่อำนาจมอบให้ด้วยบ้าลูกโป่งนะครับ ได้มาครบหมดไปที่เรียบร้อย ข้าวสารได้แล้วนะครับ เป็นกิจกรรมดีๆนะครับ เป็นเงินของพวกเรานะพี่ จงภูมิใจครับ นี่คือเงินของพวกเราที่ร่วมกันนะครับ ทำกิจกรรมสำหรับโรงเรียนเวียงผาพัฒนา ณ โอกาสนี้ครับ ผมอยู่ตรงนี้นะ ขอทำการมอบของทุกอย่างให้กับทางโรงเรียนครับผม ขอมอบให้อาจารย์ครับผม บลูทูธครับผม อ่ะ เป็นกิจกรรมดีๆนะครับผม รับมอบ ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายด้วย เอา รับมอบนะครับ นี่แหละครับผม ความสุขเล็กๆน้อยๆครับ น้องๆในดอยครับ เขาได้แค่นี้เขาก็มีความสุขแล้ว เห็นไหม ขนมนะครับ เป็นเงินของพวกเรานะครับ ที่ช่วยกันออมมานะครับ กิจกรรมดีๆนะครับ โรงเรียนเวียงผาพัฒนา เห็นไหมครับ ได้ขนมกันนะครับ แล้วก็เดินกลับไปกินกันที่บ้าน ท่านดูนะครับผม โรงเรียนอยู่ในดอยแบบนี้นะครับ ฉะนั้นขนมนะครับที่เรานำเข้ามา อุปกรณ์ทุกอย่างที่เรานำเข้ามา ล้วนแต่มีความหมายนะครับ มีคุณค่าทั้งนั้น กราบขอบพระคุณ FC ของผมนะครับ ที่ช่วยกันออมตังมานะครับ อันนี้คือคอมนะครับ เนี่ยครับ นี่คือคอมนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกๆท่าน กิจกรรมดีๆครับ จากพวกเรา ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ทำแล้วสบายใจ แล้วก็มีรอยยิ้ม ก็มีเท่านี้แหละครับ สำหรับโรงเรียนเวียงผาพัฒนา ไชยปราการครับ สุขใจ
สุขใจครับ
สุขใจครับ แล้วไว้นะครับ ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ โอกาสหน้านะครับ เราจะไปที่โรงเรียนไหน ผมจะทำการประกาศขึ้นหน้าเฟซนะครับเนาะ ร่วมทำบุญด้วยกันครับผม นี่ครับ ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ อ่ะ มา จะหื้อฮ้องเป๋นลุง ฮ้องเป๋นน้า ฮ้องน้าบ่ได้ ฮ้องลุง
อุ้ย
ฮ้องลุงเฒ่า ฮ้องน้าบ่เนาะ อ่ะ วิธีนะครับลูก หันแบบนี้เนาะ มา มันมีอยู่ตรงนี้นะครับ มันทำยังไงครับ อยู่ตรงนี้มั้งลูก อย่างนี้ใช่ไหมครับ นะครับ ลูกจับบอลสักคนเหรอ ประคอง ประคอง มา ลองใหม่ครับ ใหม่ ไม่เป็นไรครับ เราทำครั้งแรกครับ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เข้าแล้วนะครับ ใครจะเล่นครับ ใครจะเล่นสูบเลย มอบให้หนึ่งลูกอ่ะ เอาลูกสูบขึ้นมาเต็มๆ นี่ครับผม อ่ะ
สูบ สูบ
ก็ลูกบอลนะครับ ลูกบอลชุดเนี้ยนะครับ เป็นของพี่อำนาจบ้านลูกโป่งนะครับ สนับสนุนนะครับ สนับสนุนให้มา ขอบคุณพี่อำนาจบ้านลูกโป่งมากครับ สำหรับลูกบอลนะครับผม
เอาสูบรถออกมาดีกว่า
ให้พี่น้องได้ดูนะครับ
ถ้าตอนเย็นนี่
นี่คือลูกบอลที่เด็กๆเขาเล่นกันอยู่นะครับ ในดอย ของเล่นมีแค่นี้ครับ เพราะว่าข้างในไม่มีคลื่นนะครับ หาโทรศัพท์คลื่นก็ไม่มีนะครับ มันก็มีแค่นี้แหละครับ ของเล่นเขานะครับ แล้วก็ลูกบอลก็เก่าๆแล้วพี่ เห็นไหม วันนี้นะครับเราเอาลูกบอลลูกใหม่มาให้เขานะครับ ทั้งลูกบอลทั้งลูกวอลเลย์บอล แล้วก็อุปกรณ์การกีฬาอีกบางส่วน ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ของผมนะครับ ที่ช่วยกันออมตังกันมา ขอบคุณครับ ขอบคุณกับขนมนะครับ ที่น้องๆได้กินกัน ข้าวสารนะครับ อุปกรณ์การกีฬาแล้วก็หลายๆอย่าง นี่แหละครับ ทำบุญมีแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากกว่าความสุขใจ
รู้ไปเชือกแล้ว
นี่แหละครับผม
นี่ซื้อใหม่
ผมก็เอาความสุขใจ จากเงินของพวกเราเอามาฝาก ขอบคุณมากครับพี่น้อง
สายลมหนาวพัดโบกโบยพลิ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระกันดารโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเรา ไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาว ก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูปุบเสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย